ทราบหรือไม่ ว่าการถวายน้ำหนึ่งแก้ว เหตุใด จึงได้บุญ มากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเสียอีก หลายท่านอาจมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน จากหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องของการทำบุญ ในรูปแบบต่างๆ ซึ่งไม่ว่า จะเป็นการตักบาตรในตอนเช้า การไหว้พระ เข้าวัดทำบุญ ถวายสังฆทาน หรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก การทำบุญในรูปแบบต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดี ในการสร้างบุญสร้างกุศล ให้ติดกับตัวของเรา ไปตลอด เพียงแต่ การทำบุญ ไม่ว่าจะรูปแบบใด ไม่ใช่ว่าการใช้เงินมาก จะได้บุญ ได้กุศลมาก ทุกครั้ง แม้แต่การถวายน้ำเพียงแก้วเดียว ก็เป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง ที่อาจจะได้บุญ มากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหารเสียอีก ดังนั้น หากเราอยากทำบุญแล้ว ได้อานิสงส์ที่แรงกล้า ก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก เพียงแค่เรา ถวายน้ำ แต่ถวายอย่างถูกวิธี ถวายด้วยใจบริสุทธิ์ อานิสงส์นั้น ก็จะมาตกอยู่ที่เราแล้ว ในการถวายน้ำหนึ่งแก้ว อย่างแรก จะต้องทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้นิ่ง ไม่วอกแวก และไม่ควรมีเรื่องอื่น มารบกวนจิตใจของเราในขณะนั้น ให้ตั้งจิตใจให้จดจ่อ กับสิ่งที่จะถวาย ปฏิบัติตน ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม ไม่คดโกง หรือเอาเปรียบผู้อื่น หรือประพฤติผิดในกาม ต้องเป็นคนที่ไม่พูดจาโกหก จากนั้น ในการถวายน้ำหนึ่งแก้ว เมื่อเราจะถวายน้ำ เราก็ต้องพูดพร้อมกันว่า ขอถวายน้ำเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา จากนั้นเราต้องตั้งจิต นึกถึงน้ำในแก้วที่นำมาถวาย ให้เป็นดังจิตใจของเรา ในขณะที่นำน้ำแก้วนั้นมาถวาย ไม่ให้มีการขุ่นมัว ให้เป็นจิตใจที่สะอาด และบูชาโดยที่เราไม่มีอะไรแอบแฝง ทำด้วยสติ แล้วท่องคำถวายน้ำแด่พระพุทธเจ้า คือ อะระหะตาทีหิ นวคุเนหิ สะมันนาคะตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง อุทกัง เทมิ ข้าพเจ้าขอถวายน้ำ ใช้น้ำฉันนี้ แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณเก้าประการ มีความเป็นพระอรหันต์ และหากในการถวายน้ำหนึ่งแก้ว แต่มีผู้ถวายตั้งแต่สองคนขึ้นไป ให้เปลี่ยนจากเทมิ เป็นเทมะ และแก้วที่ใส่น้ำ ควรจะเป็นแก้วขนาดปกติ และหากให้ดี ควรเป็นแก้วที่ซื้อมาใหม่ ไม่เคยนำไปใช้งานด้านต่างๆมาก่อน นอกจากนี้ ในการจับแก้ว ขณะถวายน้ำ เราจะต้องจับแก้วด้วยสองมือของเรา แล้วยกสูงขึ้น เหนือศีรษะเล็กน้อย จากนั้นก็กล่าวคำถวายน้ำ และเมื่อถวายน้ำเสร็จ ก็ให้จับแก้วด้วยมือทั้งสองเหมือนเดิม และน้อมใจ น้อมกาย ถวายน้ำ สิ่งที่สำคัญ คือเราไม่ควรใช้มือเดียวในการถวายน้ำเป็นอันขาด ซึ่งการถวายน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว แด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นประจำทุกวันนั้น จะทำให้เรามีอานิสงส์ต่อไปในภายภาคหน้า ไม่ว่าจะเป็นในชาตินี้ หรือชาติหน้าก็ตาม เราก็จะมีความสะดวกสบาย ไม่ขาดแคลนน้ำ มีการดำรงชีวิตที่ดีนั่นเอง นอกจากนี้ อานิสงส์ของการให้ทานด้วยสิ่งของ ไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหน มีค่าเท่าใด ก็เทียบไม่ได้เลย กับการให้อภัยทาน รวมถึงธรรมทานด้วย แต่อย่างไรก็ตาม การทำบุญโดยการสร้างโบสถ์หรือวิหาร ด้วยจิตบริสุทธิ์ เพื่อประโยชน์แก่สาธุชน และผู้ปฏิบัติธรรม หรือพระสงฆ์ ยังคงเป็นบุญใหญ่ และควรสร้างในวัด ที่ยังไม่มีโบสถ์หรือวิหาร หรือมีแล้วแต่ชำรุด